ครับตอนนี้ก็ชุดค้ำยันนะครับ เซฟตี้ป้องกันรถตกลิฟต์นะครับ ตอนนี้เราก็ ออกแบบมาเพื่อ เพื่อ safety นะครับ ช่วยลดภาระลิฟต์นะครับ เวลา เราเข้าไปทำงานใต้ท้องนะครับ ตัวนี้จะป้องกันรถกระดกหน้ากระดกหลังนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับรถจะกระดกเวลา เรายกเกียร์หรือทำงานใต้ท้องขยับขยับ เกียร์ หรือช่วงล่าง นะครับมันก็จะลดตัวรถจะกระดกนะครับ แต่ถ้ามีตัวนี้เข้าไปแล้วไปยันไว้หน้าหลังนะครับ เน้นว่าคือต้องย้ำ ย้ำนะครับคือต้อง ค้ำหน้าหลังครับ ก็จะ ป้องกันรถกระดก แล้วเราก็สามารถเข้าไปทำงานใต้ท้องได้โยกโยกได้นะครับ ตัวรถจะไม่โคลงเคงนะครับ ก็เป็น จุดเด่นของมันนะครับ คือไม่ให้รถกระดก ถ้ารถกระดกและโคลงเคงเมื่อไหร่นะครับ โอกาสที่ โอกาสที่ รถจะดิ้นตกจาก ค้ำจากลิฟต์นะครับ ก็มีโอกาสสูงนะครับ ถ้าที่ไปยันหน้าหลังไว้ปุ๊บนี่รถ นิ่งเลยครับ เดี๋ยวเราจะโหนให้ดูนะครับ